พี่เป็นตำรวจหรือเปล่า
โทรเรียกมามีอะไรว่ามา
ไม่พี่เป็นตำรวจหรือเปล่าพี่มาบอก
แล้วจะถามทำไมอ่ะ
ก็ทำไมหนูจะไม่มีสิทธิ์ถามอ่ะ
อ่ะแล้วผมมีสิทธิ์ตอบคุณไหมมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคุณไหม
อ่ะงั้นก็ไป
เออ
เอ้ยไม่ต้องสนใจกลับเพราะว่าเขาไม่ใช่ตำรวจเขาไม่มีสิทธิ์สั่งเรา
ใครหัวหน้าจุดมี
มีอะไรปะคะ
อยากมีกับผมเปล่า
ไม่ได้อยากมีค่ะแต่ว่าหนูจะเชื่อฟังตำรวจเท่านั้นพอค่ะ
เออผมยิ่งกว่าตำรวจอีก
ยิ่งกว่าตำรวจอีก
จะได้รู้ค่ะ
ลองดู ลองดูลอง
จะได้รู้ค่ะ
ลองดู
ถ่ายวิดีโอไว้
วิ่งกันแล้วก็มั่วกัน
พี่ผู้กำกับธวัชชัยเข้าเวรไหมวันนี้
เราไม่มีอะไรกันนะแต่ผมอยากจะคุยกับคนเมื่อกี้ว่าทำไมต้องถามงั้นคือเราวิ่งกันเนี่ยมันมีกฎกติกามารยาทอยู่ต่างคนต่างทำงานกันไปนะ
ถ้าไม่เกรงใจเจ้าของพื้นที่ก็อย่าเข้ามาวิ่ง
ต่างคนต่างทำงานกันไปจริงจบไม่ต้องมาพูดกันอย่างนั้นเหน็บกันไปเหน็บกันมาผมไม่เคยไปอะไรใครเลยนะต่างคนต่างทำงานถึงก่อนคุณดำเนินการไป
ไอ้มานี่ตัวปัญหาอะไรมั้งอะ ปัญหาเยอะมั้งอะ
พี่ในนี้มีใครเป็นตำรวจบ้างคะ
รอกับกูเปล่า ฮะ
มีใครเป็นตำรวจบ้างคะ
คุณอย่ามันรู้มาก
อุ้ยอุ้ยพี่ทำไมพี่ทำแบบนี้พี่ทำร้ายร่างกายทำไมอะคะ
ทำไมอ่ะ ไปแจ้งความ
ไปแจ้งความเอา
ไม่ผมทำอะไรผิดเนี่ย
ที่เอามากกว่านั้นไหม
พี่ทำกันเรื่องอะไรครับ
เรื่องมึงยาว เขาค่อยๆคุยอ่ะแต่ประจำเลย
เข้าใจ
ที่หลังอย่าเข้าเอ้ยอย่าเข้าแต่ตัวร่องตัว
ไม่ใช่ไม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 ่ให้ทำพวกผมพี่พี่ต้องเข้าใจเออรู้ครับผมไม่มีอะไรผมไม่มีอะไร
ถ้างั้นเดี๋ยว ขออนุญาตค้นรถหมดเลยนะ เอาไง เดี๋ยวค้นรถหมดนะ
เอาแล้วทำไมทำไมทำร้ายร่างกายแบบนี้
มาแล้ววิ่งมีปัญหาตลอดเลย ยอมมากกว่าตอบเปล่า ฮะ
ผมยังไม่รู้ว่าผมผิดอะไร
วันก่อนมึงมาก็ไม่แจ้งแล้วบอกว่ามาเจอเหตุ จำได้ไหม
มันหลายเคสแล้ว
หลายหลายเฮ้ยแล้วมีสิทธิ์อะไรมาผลักกูเนี่ยมึง
เจอมาสองเคสแล้ว
พี่คะพี่เป็นตำรวจหรือเปล่าทำไมพี่ไปทำร้ายประชาชนแบบนี้อะคะ
เป็นใคร เอ้ยไม่เกี่ยวอ่ะ
หลายเคสเรามาแล้วไม่แจ้ง
บ่อยมากเลย ถ้าไม่นั้นก็อย่าเข้ามาวิ่งคันอื่นมีวิ่งเยอะแยะเนี่ยเขาวิ่งกันเรียบร้อยเนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรเลย
เมื่อกี้เมื่อกี้มีใครเหน็บมีใครเหน็บแนมอะไรกันไหมมีไหม ไม่ไม่มาเลย
เมื่อหัวค่ำมีใครพูดอะไรมีปัญหามีเรื่องอะไรกัน
ผมอยากคุยกับคนที่ผมเมื่อเย็นเนี้ยแค่นั้นแหละ ตอนมันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้ใช่ไหมตอนเกี่ยวว่าเมื่อเมื่อเย็น ตอนที่ที่เกิดเหตุเมื่อกี้
มามึงแจ้งเปล่ามาแจ้งวอเปล่า
งั้นโอเคงั้นโอเค
มาแจ้งวอเปล่าเมื่อเย็นมาแจ้งวอเปล่า
ก็มีคนขับรถไปบอก
อย่าก็อ้างตลอด
มีคนขับรถไปบอกบอกพี่เก่งว่า
นิสัย
มีคนเจ็บนอนอยู่ตรงนี้หนูก็วิ่งมากัน
แก้ตัวตลอด
งั้นแล้วไม่เป็นไรโอเคงั้นผมจบ
แล้วหนูก็
จะถ่ายไว้ทำไม
พี่แม็กก็มา
เดี๋ยวผมอยากคุยตรงเนี้ย
หนูก็ไม่รู้เรื่องอะไร
ก็ถ่ายไว้เฉยๆค่ะ
ต่างคนต่างอยู่กันไปผมก็ทำงาน
เออเอางั้นก็ได้พี่จะได้จบจบไป
ผมผมผมก็ดูแลคุณ
โอเค
คุณจะเรียกใครก็เรียกมาจะ
ดูแลกันหน่อย
โอเค
กิจจะอะไรจะอะไรผมก็พอรู้จักหมด
โอเคงั้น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 สรุปว่าจบแล้วกันพี่
เออ ผมชื่อแม็กเออ
ถ้าเขาไม่ร้องขอทีหลังไม่ต้องเข้ามา
โอเคนะพี่
ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ดีไหม
พวกเหน็บแนมเนี่ย
มันดูทันมันดูทันเขาไม่เคยเข้าไป
มันมีปัญหาคือ
นะ
ขวางวังทองนะ
มันมันผู้ชายทั้งนั้นอ่ะ
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พวกคุณข้ามกันมาเนี่ยถ้าคุณมาถึงเอาไปเลยไม่มีปัญหาแต่อย่ามามีเรื่องกัน
ได้ได้
วิ่งรถวิ่งกันเบาๆหน่อยผมตั้งด่านเนี่ยไม่แท็กซี่เนี่ยไม่เคยเบาเลยวิ่งผ่านด่านเนี่ยคันไหนแท็กซี่อ่ะ
ไปแล้ว
ผมเห็นอยู่ไม่เคยเบาเลย
ออกไปแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ขับเปิดเสียงเปิดไฟไปเนี่ย เราไม่รู้ว่ามีเหตุไม่มีเหตุบางทีวิ่งไปให้เกียรติกันไม่เกียรติเจ้าของพื้นที่
นะครับขอโทษด้วยแล้วกันพี่เพราะว่า
โอเคต่อไปก็วิ่งเหมือนพี่น้องกันพี่
บางที จะเจ้าเจ้าของเจ้าของเจ้าของหัวหน้าจุดอะเขาบอกว่าให้ช่วยไม่รู้
เออ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะพี่วิ่งกันปกติแต่ตัวปัญหามีอยู่ตัวเดียวผมเจอตลอดเลย เขาบอกกันมาหลายรอบแล้ว
พี่มาพี่ก็แจ้งหน่อยว่าผมไปการไม่ใช่อะไรผมก็เจอสองคืนแล้วกับพี่เนี่ย
โอเคนะพี่
โอเคนะพี่
ถ้าใครมีหัวหน้าจุดไม่ต้องให้เข้ามาคันนี้ไม่ต้องให้เข้ามาคันอื่นวิ่งไป
ผมหาตัวไม่เจอเดี๋ยวผมอยากจะคุยกับคนเมื่อ
ดีกว่า
สองคนเมื่อกี้เสื้อเทาใส่เสื้อดำ
กี้แหละ มันจะได้จบๆกันไป ติดต่อได้ไหม
ชื่ออะไรชื่ออะไรคนนั้นอะ ฮะ เป็นเป็นอาสาใหม่มา
สาใหม่เขายังเขาไม่รู้จักกันไงผมก็ไม่รู้จักแต่มาแสดงกันงั้นแหละ เอออย่างกรกับผมเนี่ยโอเคมัน
เอางี้กัน เอางี้กันผมผมขอโทษแทนแล้วกัน
โอเคกันแล้ว
ดูแลกันหน่อยวิ่งกันดูแลกันหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะไปอบรมให้โอเคไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหลังก็คือว่าวิ่งกันที่ร้าน
ไอ้คนไหนชื่อเตี้ยเนี่ยมีป่ะ
เรียนเป็นหัวหน้าจุด
เออผมผมเคยโทรคุยเขาอยู่นะ
เขาเขาไม่ได้ออกมา ครับ
เคยคุยกัน คุณก็ไม่รู้ว่าผมคือใครผมก็ไม่รู้ว่าคุณคือใครมาต่างคนต่างไม่รู้กันแต่มันแปะไปไปถ้ารู้กันแล้วก็โอเคมันก็ต่างคนต่างทำงานกันไป
แล้วนี่ผู้บาดเจ็บอยู่ไหนเนี่ย ผู้บาดเจ็บอะไรยังไงเนี่ย
ได้เวลามา บางทีก็ถือว่าขอโทษด้วยแล้วกัน
อ่ะเออผมก็ผมอยากเจอคนเมื่อกี้ติดต่อให้ผมได้ไหม
แล้วไง เอ็งเอาไง ใครคุยกับผู้กองพิกุลเปล่า ไปคุยหัวหน้าดูเปล่า ไปเปล่าไปผู้กองหน่อยไป เรื่องอะไร หาคนตีนไปว่า
พี่พี่พอ
ได้ไงมึงอ่ะ
มีอะไรบ้างวะ
ยืนกิ๊กกักกิ๊กกักเนี่ย
ไม่มีครับก็จะทำพวกผมผมก็กันเลยครับใครไม่ให้ทำเลยครับ
เออมัน
เฮ้ยเอ็งไม่จำเป็นไม่ต้องเข้ามาเขตนี้กูบี้ตายเลย เดี๋ยวกูกูบี้ตายเลยเอาคันอื่นวิ่งคันนี้ห้าม เอาเปล่า เอาเปล่า ตอบดิเอาว่า ไม่เกี่ยวกับพี่ตีนี่มันมนุษยธรรมเขตโชคชัย
แล้วพี่มาพี่ก็มีปัญหาอยู่คนเดียวอ่ะ
อ่าเอาว่า
ผมก็แจ้งทุกครั้งนะพี่ เจอสองรอบแล้วพี่
อย่า กูเจอประจำอ่ะพูดมึงพูดกูกันเนี่ย รับ ยอมรับใช่มั้งนี่ ถ้าจะวิ่งนะยอมรับ ผมไม่ได้ว่าอะไร เอาเมื่อวันอาทิตย์ก่อนเนี่ยตรงเนี้ยผมไปเจอมาจากจะแล้วมาบอกว่า อย่าผมนั่งห้องวิทยุ ผมนั่งห้องวิทยุขับรถไปผมเอาตีแม็ก